เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Petchphu และคุณอยู่ในงาน Kangaroo Village BNK48 และ CGM48 นะครับ วันนี้เป็น vlog พิเศษมาก ๆ นะฮะ ถึงแม้ว่าจะมีใครบางคนอีกแล้วนะฮะ ที่มันจะบอกว่า คุณคิดว่าคนอย่างผมในวันนี้จะไปงาน Kangaroo Village ได้เหรอฮะ ชุดเดียวกันเป๊ะเลย ตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นบริเวณเวทีกลาง ซึ่งเวทีกลางตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเวทีที่น้องๆเนี่ยเขาก็จะมาแบบโชว์กันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับวันที่ผมมาเนี่ยเป็นวันอาทิตย์นะครับผมซึ่งจะไม่ได้มีโชว์อะไรแล้วนะครับผมจริงๆแฟนคลับก็สามารถขึ้นมาถ่ายรูปขึ้นมาดูอะไรก็ได้อ่ะเดี๋ยวเราพามาดูกันนิดหนึ่งนี่เขาทำมาสวยมาก เวทีตรงนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้สูงมากจริงๆ official เขาบอกแล้วแหละแล้วก็มีจอด้านข้างนี้สวยมากสวยมาก ทางเข้าทางออกจะอยู่บริเวณตรงนั้นนะครับผมแล้วก็ถัดมาตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นลักกี้ธรรมโกะ ผมเรียกอย่างนี้ เพราะว่าผมจำชื่อปัจจุบันไม่ได้กดสุ่มรูปกันนะฮะแล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับเป็นบูธของรุ่น 5ซึ่งก็ตอนนี้เห็นไหมแฟนๆเขาก็จะหนาแน่น แล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆ ที่เขาต่อคิวกันก็จะมีหลายแถวนะครับถัดไปอีกตรงนู้นเลยครับเป็น CGM48 บูธรวมของทุกรุ่นเลย มีกิจกรรมตอนนี้น่าจะเป็นการประมูลกันอยู่ คือแต่ละบูธมันจะมีลักษณะของกิจกรรมที่แตกต่างกันไป และด้านหลังของผมครับคุณผู้ชมครับป้ายโรอัพนะครับผมแล้วก็มีแฟนๆมานั่งรออะไรต่างๆกันไปนะฮะทีนี้ถัดมาโซนนี้เลยโซนนี้เป็นบูธของน้องรุ่น 6 คือธีมของบูธแต่ละบูธอ่ะคือเขาจะทำเป็นเหมือนบ้านที่อยู่ตามหิมะเป็นไม้ๆอะไรอย่างงี้นะฮะสวยดีมันจะคล้ายๆกัน ถัดไปเป็นบูธของรุ่น 3 นะครับร้านค้าโชห่วยนะครับผมคนหนาแน่นกันมากมีทั้งแบบถ่ายกิจกรรมวิดีโอ TikTok อะไรต่างๆ ด้วยแต่เขาก็จะมีพวกของกินพวกมีไก่ฉีกและบูธมุมนั้นนะฮะ present มากๆเลยก็คือเป็นบูธของน้องๆรุ่น 4 BNK48 นะฮะก็มีทั้งกิจกรรมแบบล้วงไหสุ่มรางวัลได้คุยกับน้องหรือถ่ายวิดีโอถ่ายรูปนิ่งกับน้อง หรือแม้แต่เล่นเกมแบบพวกเกมจ้องตาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือจะบอกว่าแต่ละบูธเนี่ยเขาจะมีกิจกรรมแยกที่แบบถ้าเกิดใครเคยไปงานมัสลีมาก่อนนะจะคุ้นๆกันว่าหลากหลายมาก แต่ละบูธเขาจะมีดีไซน์คอนเทนต์ที่แตกต่างกันไป แต่ว่ามันจะมีแบบตรงกลางอยู่อย่างเช่นแบบถ่ายวิดีโอคู่กับเมมถ่ายรูปคู่กับเมมส่งของให้กับบูธนั้นบูธนี้ก็จะมี rate ราคาที่ใกล้เคียงกันแต่แล้วแต่ว่าเขาจะดีไซน์ยังไง หรือเขาจะมีช่วงลดแลกแจกแถมอะไรยังไงประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับตัว บรรยากาศในงานเดี๋ยวยังไงก็ตามแต่นะครับทุกคนครับเดี๋ยวรอติดตามว่าผมจะไปบูธไหนอะไรยังไงบ้างนะฮะวันนี้ไหนๆมาแล้วก็มาเดินเดินให้มันได้ดูบรรยากาศสักนิดสักหน่อยว่าเฮ้ยโอเคไหมอะไรอย่างงี้นะฮะเอ้ยอีกอย่างหนึ่งผมขออีกนิดเดียวไอ้ตรงบริเวณนี้นะฮะเขาจะมีช่วงหิมะตกโปรยโปรยขึ้นมากลางอากาศสวยๆ บางคนก็จะรอถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันช่วงนั้นคือมันสวยมาก มันจะมีตั้งแต่รอบเที่ยงรอบบ่าย3รอบ5โมงอะไรประมาณนี้ที่ผมขึ้น insert ไว้นะฮะ อีก 15 วินาทีคุณจะได้เห็นภาพข้างหลังผม เป็นหิมะทุกคน จะเป็นหิมะฟรุ้งฟรุ้งฟรุ้งขึ้นมา เฮ้ยเนี่ยมาแล้วมาแล้วต้องมาแล้วเนี่ย นี่ไง เฮ้ยแป๊บนึงรอก่อน เฮ้ย สวยมากสวยมาก ผมต้องเป็นจิงโจ้ซะหน่อยนะฮะ โหมันแบบ มันอลังอ่ะแล้วแบบ นี่ถ้าผม insert เป็นเพลง Christmas ไปเนี่ยคือแบบว่าเฮ้ยเหมือนอยู่ในเทศกาลจริงๆนะ Part นี้ที่เราถ่ายอยู่ตรงนี้ก็เป็นช่วงที่เราจะมาเล่าให้ฟังแบบสั้นๆแล้วกันนะครับว่าผมไปบูธไหนอะไรยังไงมาบ้างนะฮะหลักๆเลยเนี่ยรอบนี้ผมอาจจะมาไม่ได้เยอะแบบทั่วถึงทุกบูธขนาดนั้นนะครับหลักๆแค่2บูธเลยคือเน้นรุ่น4ล้วนๆนะฮะก็คือรุ่น4 CGM กับรุ่น4 BNK ซึ่งรุ่น4 CGM นะครับผมไปช่วงแรกเลยนะครับไปซื้อเป็นชุดแก้แค้นพี่ม่อนถ้าผมจำไม่ผิดนะใช้ทั้งหมด15 ticket นะครับผมก็จะได้ชุดเซตอาหารมานะครับแต่ว่าตอนนี้เหลือแค่ถ้วยนะครับพร้อมกับข้อความที่เห็นอยู่นิดๆนะครับผมว่ารักพี่ Petchphu นะเขาเรียกว่าอะไรข้าวแตนกับแคบหมูพร้อมกับน้ำดื่มมาขวดหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะมีร่ายเวทด้วยซึ่งเดี๋ยวเราจะตัดไปที่ภาพร่ายเวทนะครับเพราะผมไปซื้อกับน้องนิชาก็ได้ไปพูดคุยนิดนึงแล้วก็ไปรับแล้วก็นี่คือวิดีโอสั้นๆนะฮะที่น้องร่ายเวทให้ไปดูกันครับ โอ้โมเอะโมเอะบีมเฮ้ยบ้าไม่ใช่อันนี้จะบ้าเหรอไปดูของจริงกันไปดูกันครับ
ขอฮื้อลำแต่เนอะเจ้า นะฮักนะฮักพี่ขอให้พี่ Petchphu นะคะ กินให้อร่อยอร่อยแล้วก็สิ้นปีนี้ขอให้มีแต่ความสุขมากๆ แล้วก็ปีหน้ามาหาน้องนิชาบ่อยๆนะคะ บ๊ายบายนะ
กลับมาแล้วนะครับผมเป็น moment ที่น่ารักเนาะในราคา15 ticket อะผมไม่เรียกเป็นราคาแล้วกันนะ moment ที่ผมรู้สึกว่าผมได้รับอ่ะอันเนี้ยถ้ามันก็คุ้มค่าที่ผมจ่ายในความรู้สึกเราก็โอเคส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับผมมาบูธตลกคาเฟ่ก็คือเป็นบูธของน้องๆ BNK48 รุ่นที่4นะครับผมมาในกิจกรรมล้วงไหทองคำใช้ทั้งหมด13 ticket นะฮะอันนี้พิเศษนิดนึงนะอยากมาหาน้องเจนรี่คือผมมาดูเพลง MV Masakano Confession แล้วผมรู้สึกว่าชอบน้องเจนรี่มากแบบเป็นช่วงที่แบบโดนตกหนักอะไรอย่างงี้เล่นกิจกรรมมันจะเป็นเหมือนสุ่มรางวัลที่ได้นะครับมีได้ one shot วิดีโอ one shot ถ่ายรูปน้องเฉยๆหรือ ได้เป็น talk session ก็คือได้คุยกับน้อง 5 นาที อันนั้นคือรางวัลใหญ่ไปลุ้นกัน แล้วก็เป็นจังหวะที่ดีว่าน้องแจนลี่อยู่ที่บูธก็เลยได้ไปคุยกับน้องนะฮะ แล้วผมอะเซอร์ไพรส์เพราะว่าน้องอะเคยดูช่องเราตั้งแต่ยุคแบบกล่องดำในตำนานที่น้องแจนลี่เคยดู แล้วก็เล่าให้ฟังว่าเออดูตั้งแต่ยุคนั้นฉันว่าแบบเป็น moment ที่เหมือนอยู่ในภวังค์อะโดนตกจริงนะน้องน่ารักจริงน้องน่ารักจริง แล้วรางวัลที่ผมได้ก็จะเป็นเหมือน one shot video นะให้น้องร้องเพลง Masakano Confession นะครับเป็นแบบร้องสดแล้วก็ถ่ายวิดีโอประมาณ 15-20 แหละไปดูกันว่าวิดีโอน่ารักแค่ไหนทุกคนอ่ะเดี๋ยวน้องซันร้องอีกรอบไม่ใช่
หนึ่งสองสามทำไมนะทำไมเป็นฉันนี่มัน มาสักการโลกของแฟชั่นคำที่เธอบอกว่าชอบฉันทำให้ปวดปันสับสนไปหมดเลย ขอบคุณค่ะพี่ Petchphu เย้
ก็ประมาณนี้นะครับผมก็เป็น moment น่ารักน่ารักนะฮะนั่นแหละครับก็สนุกสนานดีครับ จริงๆผมยังเหลือบัตรอีก2 ticket นะ เดี๋ยวว่าจะไปกดสุ่มรูปซะหน่อยเพราะว่ามันไม่มีกิจกรรมอะไรแล้วที่ผมจะเข้าร่วมนะฮะโดยรวมสนุกดีครับ บางอันแพงอะยอมรับแพงจริง แต่ว่าราคาที่ถูกเริ่มต้นก็ยังมีให้เลือกแล้วก็คุ้มค่ามี moment ดีๆ แล้วระหว่างเนี่ยน้องมีคนมาแฟนๆมาดูที่รั้วอะไรกันต่างๆ ก็สามารถพูดคุยกับน้องเมาส์มอยกันได้เล็กๆน้อยๆก็ผมว่าเป็น moment ที่ดีนะเป็นกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมที่มันมีทางเลือกให้เราแล้วเราก็สามารถเลือกที่จะมาดูมา chill สนุกสนานได้เสีย ticket อาจจะไม่ได้เยอะมากอ่ะประมาณนี้นะครับ นี่คือทั้งหมดของงาน Kangaroo Village นะครับ BNK48 and CGM48 Christmas Festival 2025 ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe กับเราช่อง Petchphu ด้วยนะครับ กดไลค์แฟนเพจ IG ต่างๆด้วยนะฮะ ไว้ vlog หน้าจะไปเที่ยวไหนอะไรยังไงจะไปงาน Idol 48ยังไง หรืองานอื่นๆยังไง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ งานนี้นะผมให้คะแนนนะในมุมมองแบบกลางๆนะ3,600,000เต็ม 10นะเท่าที่ดูนะ ที่หนึ่งอ่ะไว้จันลี่ดิวะจันลี่ดิโอ้โหจันลี่ดิวะที่หนึ่งในใจต้องจันลี่เนี่ยแหละผมมางานเนี้ยคุ้ม
เดินไปกลางหอเพื่อพูดแค่นี้